ค่ะวันนี้ร้านเจ๊ฝนตลาดโรงเกลือค่ะ จะเปิดกระสอบเสื้อกันหนาวเกาหลีค่ะ เป็นแนวแฟชั่นผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นกระสอบตัวอย่างค่ะ กระสอบนี้จะสีสันสดใสค่ะ ฝนมีสต็อกอยู่ 5 กระสอบค่ะ กระสอบ test ฝนขายอยู่ 7,500 นะคะ 80 กิโลค่ะ ใครเอากระสอบ test ได้ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะนับอีกทีนะคะ ว่าประมาณกี่ตัวค่ะ แล้วก็จะลงไว้ข้อความข้างล่างค่ะ เมนข้างล่างเลย กระสอบนี้มีแบรนด์เนมเยอะค่ะ แล้วก็สภาพดีมากเลย สนใจโทรหาฝนได้เลยนะคะ 0874890044 ค่ะ แต่ว่ากระสอบเพนนี้มีกระสอบเดียวนะ 7,500 ค่ะ มีโค้ทตัวยาวก็มี ขนเป็ดก็มีนะคะ นี่สวยจัง แฟชั่นทั้งลูกเลย โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีสัน ให้ดูสีสันครึ่งลูกก่อน สวยมากเลยกระสอบนี้ อันนี้ก็ ถ้าเอากระสอบเทนี้ไปก็รู้เลยว่าสวยมาก แล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วยค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 8,000 ค่ะ กระสอบเท 7,500 นะ โอเค สนใจโทรหาฝนได้เลยค่ะ